Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีครับมาวันนี้กับพบกับพวกเรา OMC OHMYCARD นะครับผมวันนี้จะเป็น Deck Recipe นะครับผม deck ที่เราจะนำมาจัดกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็น deck เอ่อ Danger World สาย Dual Golem นะครับ อันนี้เป็นเอ่อยักษ์ตัวกล่องแรกนะครับ บี ที ศูนย์ สาม นะครับ เรามาดูกันว่าวิธีการจัดเป็นแนวทางนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าการจัด deck นั้นไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แล้วแต่สไตล์การเล่นและรูปแบบการเล่นของแต่ละคนนะครับ ครับผมเป็นวิธีการจัดให้เข้ากับวิธีการเล่นของแต่ละคนนะครับจะไม่มีผิดมีถูกนะครับสำหรับเอ่อ deck Dual Golem นะครับ monster ของผมนะครับผมผมก็จะแนะนำใส่นะครับ ตามประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะได้บอกเหตุผลว่าทำไมผมถึงใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางในการจัด deck นะครับ ใบแรกของผมนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นไอ้เจ้าทหารจักรกลศิลามารดราโกเลมนะครับใบนี้นะครับเป็น monster นะครับไซส์สองพลังโจมตี เจ็ดพัน พลังป้องกัน ห้าพัน มีสาม critical call cost จ่ายหนึ่ง gauge นะครับ แล้วก็ Dual Golem ของเราทุกใบในสนามนะครับผมบวก critical หนึ่งนะครับ มี overkill จ่ายหนึ่ง gauge ระหว่าง main phase ของเรา การ์ดทุกใบในสนามของเราได้รับ critical บวกสองจนจบ turn นะครับ โอเคส่วนนี้นะครับก็จะทำให้เอ่อ monster ของเรานะครับมี critical ที่มากขึ้นนะครับ เป็นตัวปั๊มคีนะครับ ตัวเองนี่ตีได้ถึงสี่ critical เลยนะแล้วใบต่อไปนะครับผมก็จะเป็นผมจะเอาพวกมอน over turn ออกมาเอาคิวออกมาดูกันก่อนนะครับใบต่อไปจะเป็นใบนี้นะครับผมเป็นเอ่อจักรกลศิลามาร Call Dragolem ใบนี้เป็น Dual Golem นะเป็นครับผมแล้วก็เผ่า Chaos นะครับ monster size สองพลังโจมตีหนึ่งหมื่นพลังป้องกันหกพันมีถึงสี่ critical นะครับผมนำ Dual Golem หนึ่งบนสนามของเราหนึ่งใบเข้าสู่ soul นี้ก็จ่ายสอง gauge นะครับ Dual Golem ของเราทุกใบได้รับ Penetrate นะครับผมจ่ายสี่ gauge นะครับระหว่าง turn main phase ของเราจบ turn นี้การนี้ได้รับสี่ critical นะครับเป็นตัวนี้จะโจมตีแปด critical ใน turn นั้นเลยนะครับผมแล้วก็การโจมตีที่ไม่ใช่ link attack จะไม่สามารถถูกยกเลิกได้นะครับเจ้านี้ก็เป็นตัวตีแรงแปดคีตั้งแต่ turn แรกเลยนะสำหรับเจ้านี้นะครับนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ใส่ไปจริงๆใส่ไปสี่ใบกันเลยก็ได้นะครับนี่ตัวนี้เพราะว่าในโอกาสที่มันขึ้นมือใบนี้มันจะเป็นใบที่ทำให้เราอ่ะ first turn kill เขาได้ one turn kill เขาตั้งแต่ turn แรกได้เลยนะครับ ให้มันจบตั้งแต่ turn แรกได้นะครับ แล้วใบต่อไปครับ ผมเป็นตะขาบนะครับ เจ้าตะขาบตะขาบของ ยู บี ศูนย์ สาม นะครับใบนี้มันบอกว่าเอ่อมันชื่อว่า Last Roy Dragolem Call Dragolem Call มา Call นะครับ มันอ่านว่า Commodore Dormadol นะครับเจ้านี่เป็น monster ทางโจมตี เจ็ดพัน พลังป้องกัน หนึ่งพัน มีสี่ critical นะครับ นำไปสู่เข้าสู่ soul แจกสอง gauge นะครับเอ่อ monster ของทุกของเรานะครับ ไม่สามารถโดน rest ได้นะครับผมแล้วก็ overkill จ่ายหนึ่ง gauge ในระหว่าง main phase ของเรานะครับดูว่า golem บนสนามของเราทุกนะครับทำทำลายบนสนามอีกฝ่ายหนึ่งใบได้ อีกฝ่ายจะโดนยิงหนึ่ง life นะครับผมเมื่อทุกครั้งที่ของ Duel Golem ของเรานะครับ โจมตีทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบนะครับผมยิ่งเราโจมตีเยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งยิง life เขามากขึ้นเท่านั้นใส่ไปสองใบพอในกรณีที่ว่าเราจะต้องเจอ deck ที่ deck ที่มีความสามารถในการ rest การ์ดนะครับ เจ้าตัวนี้จะเป็นตัวที่เหมาะมากในการเอามาใช้นะครับผม เพราะว่าอย่างหนึ่ง Duel Golem เนี่ยเราจะไม่ใส่การ์ดเยอะมาก เพราะว่าเราต้องการการปิดเกมที่ไวหาของให้ไวนะครับ และใบต่อไปก็จะเป็นเจ้าด้วงนะครับผม มันชื่อว่า Beast Golem นะครับ ผู้มีเขาเดียวอันแข็งแกร่งนะครับ เป็น monster size หนึ่งพลังโจมตี สองพัน พลังป้องกัน หนึ่งพัน มีสี่ critical นะครับ เมื่อการนี้โจมตีนำใบนำการ์ดจาก gauge ลงช่อง drop ถ้าไม่นำนะครับ การนี้จะโดนทำลายนะครับผม ก็คือถ้าสมมติว่า ตัวนี้โจมตีนะครับ ถ้าเราไม่จ่ายหนึ่ง gauge ตัวนี้จะถูกทำลาย แล้วถ้าเมื่อมันโจมตีเราสามารถขโมย gauge อีกฝ่ายหนึ่งใบได้นะครับนำ gauge อีกฝ่ายหนึ่งใบลง drop ตัวนี้ก็ทำให้ เอ่อ gauge เขานะครับลดเป็นการลด gauge เขาในการตัดเกมไปในอีกแบบรูปแบบหนึ่งนะครับ monster ใบต่อไปก็จะเป็นนกเหล็กนะครับ นกเหล็กนี่ก็จะเป็นตัวที่ทำ wave นะครับ เป็น monster size หนึ่งพลังโจมตีหกพันพลังป้องกันหนึ่งพันมีสอง critical นะครับผมเมื่อเอ่อ monster ของเราถูกทำลายนะครับ สามารถ call มันจาก drop ลงมาตีได้นะครับผมแล้วก็เมื่อมันตีเสร็จมันก็จะตายเองด้วยนะสำหรับตัวนกตัวนี้ ต่อไปก็เป็นเจ้าเอ่อ นกไอ้ นกกระจอกเทศใบนี้ เป็นตัวหาอาวุธครับผมเข้ามา สามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อนำ item จากกองการ์ดเราขึ้นมือได้นะครับ ก็อีกอย่างใบหนึ่งครับ ใบนี้ก็จะเป็นใบที่ใส่มาเพื่อสร้างความแตกต่างนะครับ ถ้าเราสวมใส่ item Duel Golem อยู่การนี้ได้รับหนึ่ง critical จะเป็นโจมตีสอง critical นะครับ เมื่อ การนี้จบการเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge ถ้าไม่จ่ายการนี้จะโดนทำลายนะครับ เพราะว่าที่ผมใส่ขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อว่ามันเป็นตัวที่ตีสอง critical แล้วไม่มี double attack นะครับ มันจะมาทำ combo กับใบอื่นที่เพิ่ม เพิ่มคีให้มอนของเราได้ครับ ตัวนี้ก็ทำมีคีสามารถสร้างคีให้ตัวเองได้ถึง สี่คีเลยนะครับ ก็จะเป็นตี สอง สอง สองทีก็จะเป็นสี่นะครับผม แล้วก็อาวุธนะครับ จะใส่ไปแค่สองแบบนะครับสามใบ ใบนี้นะครับ จะใส่ไปแค่ใบเดียวนะครับ ใบนี้มันบอกว่า เมื่อ monster ในสนามของเราถูกทำลายนะครับ ยิง life อีกฝ่ายหนึ่ง life นะครับผมก็คือไว้ทำนี้ ถ้าสมมติว่าอาวุธของเราเนี่ย มันจะมี equip cost ที่สูงนะครับ แต่การใช้ของเราคือถ้าเออเรามี Duel Golem ในสนามนะครับ equip cost ที่ต้องจ่ายมันจะหายไปสาม gauge นะครับผมมันจะไม่ต้องจ่ายเลย ครับผม และใบนี้บอกว่าเมื่อเอ่อ Duel Golem ของเราถูกทำลายนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบแค่นี้เลย skill ของสองใบนี้ การ์ดเวทนะครับก็จะใส่ประมาณนี้ ใบนี้จะเป็นใบยกเป็นใบทำให้เรา counter attack เขาได้นะครับผมจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับเลือก monster หนึ่งใบที่กำลังต่อสู้อยู่การนั้นได้รับ power หกพัน defense หกพัน ได้รับ counter attack นะครับใบนี้ผมใส่ไปสองใบเพราะว่า จะเอาไว้พวกเอ่อตีกลับ นะครับในกรณีที่เราต้องการจะ รักษามอนเราไว้นะครับอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้เปลือง gauge ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้บางทีเราอยากให้มอนเราอยู่ในสนามใบนี้มันก็จะทำให้เราไม่ต้องใช้ gauge มาก นะครับต่อไปจะเป็นเวทมนต์นะครับผม เติมเสบียงฉุกเฉินเป็นเวทมนต์เคาน์เตอร์นะครับทำลายกู Dual Golem หนึ่งใบในสนามนะครับ เป็น monster หรือ item ก็ได้นะครับผมนำการ์ดใบบนสุด ของเราสามใบเข้าสู่ช่อง gauge นะครับ ถ้าทำลายการ์ดที่มีสี่ critical สี่ critical หรือมากกว่าเราจะได้เพิ่มอีกสอง life นะครับผมตัวนี้ เมื่อกี้ใส่ไปสามใบนะครับตัวนี้ เก้าอัลฟานะครับ เอ่อร่ายการนี้ได้เมื่อในสนามเรามี Dual Golem เท่านั้นนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบและนำมาสู่เข้าสู่ช่อง gauge เท่ากับจำนวน monster Dual Golem ในสนามของเรานะครับผมก็เป็นการเพิ่ม gauge ต่อไปใบนี้ใส่สี่ใบเลยนะครับผมเป็น Stone Purge นะครับ Stone Purge เนี่ยร่ายการนี้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีเข้ามานะครับผมเป็นการเคาน์เตอร์นะครับถ้าเรามี Dual Golem ในสนามนะครับยกเลิกการโจมตีนำไปสู่เข้าสู่ช่อง gauge นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการ์ดใบนี้ครับผมจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วย rest การ์ดหนึ่งใบในสนามคู่แข่งที่มี critical น้อยกว่าหรือเท่ากับ item ของเรานะครับ item ของเรามีสาม critical นะครับก็จะลดก็จะ rest พวกตัวที่มี critical น้อยกว่าของเราได้นะครับผมก็เป็นการ์ดตัดเกมเขาอย่างการ์ดตัดเกม deck นี้มันจะเยอะครับผมแล้วแต่ว่าความชำนาญเลย deck เนี้ย ต่อไปนะครับผมไล่ การนี้นะครับผม เป็นชื่อว่าสถานที่ควบคุมวิญญาณนะครับ โอเค รายการนี้เมื่อบนสนามของเรามี Dual Golem เท่านั้นนำการ์ดใบบนสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge นำ Dual Golem บนสนามของเราหรือในช่องนำ Dual Golem หรือ item นะครับจากช่อง drop ขึ้นมือหนึ่งใบนะครับผมอันนี้ก็ไปบัตรหาของนะครับ ต่อไปเป็นใบนี้ครับผมรายการนี้ เมื่อบนสนามของเรามี monster มีการ์ดที่มีสี่ critical เท่านั้นนะครับจั่วการ์ดสองใบนะครับวันนี้ไปหาของใส่ไปสามใบนะครับใบนี้ สุดยอดแรงกดดันนะครับตัวนี้ และก็ใบนี้ใส่ไปสองใบไปอย่างละใบนะครับใบนี้เป็นเซตนะครับผม ใบใบเซตอะมันมี skill บอกว่า ความสามารถของการ์ดทุกใบในสนามของเราไม่สามารถถูกยกเลิกด้วยการคู่แข่งได้นะครับ เมื่อ Dual Golem นะครับของเราถูกทำลายสำเร็จนะครับใน turn นี้สร้างความเสียหายใช้พลังชีวิตคู่แข่งดูครับนะครับสามารถใช้พลัง skill นี้ได้ turn ละหนึ่งครั้งนะครับส่วนอีกใบนี้นะครับเมื่อเราโจมตีนะครับอีกฝ่ายกำลังจะร่ายการ์ดเวทเราสามารถจ่ายสอง gauge จ่ายหนึ่ง life นะครับเพื่อยกเลิกการ์ดเวทนั้นก็เป็นการ์ดที่เมื่อเราตีครับอีกฝ่ายไม่สามารถขัดได้ใบนี้ก็ทำให้เราตีเข้าไปหาอีกฝ่ายได้ง่ายๆเลย ครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทก็จะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อีกสองใบอันเนี้ยคืออันเนี้ยผมแนะนำเลยว่าแต่ละคนน่ะ จะเล่นยังไงใบเนี้ยครับ มันเป็นการ Impact ที่มี skill ว่าจ่ายสอง gauge นะครับ ยิง life point อีกฝ่ายสองหน่วยนะครับ เราสามารถจ่ายเพิ่มอีกหนึ่ง gauge เพื่อยิงหนึ่งหน่วยแต่อีกสองหน่วยได้นะครับผม ก็คือการ์ดใบเนี้ยครับ มันจะมี เอ่อแล้วแต่คนเล่นเลยอย่างที่ผมจัดมานะครับ ที่ผมใส่ไปแค่สองใบเพราะว่าในการเล่นจริงผม ผม ไม่ค่อยได้ใช้มัน ผมก็รู้สึกว่าอยากลดพื้นที่ก็เลยใส่แค่สองใบ จริงๆ ไปดู deck list ของต่างประเทศมาใส่สองก็ได้ใส่สามก็ได้ใส่สามใส่สี่ก็ได้ครับ มันแล้วแต่คนผมเจอบางคนที่ใส่สี่เต็ม steam ไปเลยนะครับสำหรับเจ้านี้ แล้วก็สำหรับ buddy ของเราอ่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นด้วงอาจจะเป็นด้วงหรือนกก็ได้ หรือว่าจะเป็น ตัวไหนก็ได้นะครับ ที่เรามีใส่สี่บางคนอาจจะไม่ใส่ร่างนี้สี่ครับผมแล้วแต่นะครับ มันเป็นแนวทางการจัด deck นะครับ ว่าให้ขึ้นอยู่แล้วแต่กับสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับผม ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเอ่อ deck list นะครับ วันนี้ deck เป็น deck recipe นะครับ อี พี นี้นะครับก็จะเป็น Dual Golem นะครับผม เอ่อเป็นสายที่เน้นการจบใน turn เดียวนะครับ ตีหลายคีนะครับผมสำหรับใครที่ดูคลิปแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้นะครับใน deck ได้นะครับผมปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับพวกเรา OMC OHMYCARD นะครับผมขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา OMC OHMYCARD ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ